วันนี้ยายมนทำเมนูอะไรคะ
ยายมนจะผัด ซีอิ๊วเส้นใหญ่ค่ะอันนี้หมูยายมนผัดหอมแล้วนะคะกับกระเทียมหมูสุกแล้วนะคะยายมนก็จะใส่ไข่เข้าไปค่ะ ใส่ไข่เข้าไปนะคะ ใส่ไข่เข้าไป เส้นยายมนก็เตรียมเรียบร้อยแล้วค่ะเส้นก็เตรียมเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่เราจะใส่กะหล่ำนะคะวันนี้เราไม่มีคะน้าเราก็ใส่กะหล่ำนะคะ รอให้ไข่เราสุกก่อนนะคะรอแป๊บหนึ่งนะคะเนี่ยไข่เรายังไม่สุกค่ะ ยายมนก็จะใส่ผักลงไปนะคะยายมนใส่เส้นทีหลังนะคะเพราะว่ายายมนนึ่งเส้นไว้แล้วค่ะพอดีเส้นยายมนมันเป็น เย็นเกินไปแล้วมันแข็งยายมนก็เลยนึ่งค่ะตอนนี้ยายมนก็จะปรุงรสเลยนะคะ ใส่ผงชูรสไปใส่น้ำตาลไปค่ะ ใส่ผง รสดีค่ะใส่ไป มนก็จะใส่ ซอสฝาเขียวหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เส้นยายมนนึ่งแล้วยายมนเลยผัดทีหลังนะคะ อันนี้เป็นสูตรบ้านยายมนนะคะ สูตรอาหารไม่มีตายตัวนะคะสูตรใครก็สูตรมันนะคะ เพราะว่าเส้นยายมนสุกแล้วยายมนก็เลยใส่ผักใส่หมูใส่ไข่ไปก่อนค่ะ เดี๋ยวยายมนจะใส่เส้นทีหลังนะคะ ยายมนก็จะใส่เส้นแล้วนะคะนี่เส้นยายมนนึ่งเรียบร้อยแล้วค่ะ ยายมนก็จะแต่งสีด้วยซีอิ๊วดำหน่อยนึงค่ะ ใส่ไม่เยอะหรอกค่ะ ผัดง่ายๆค่ะยายมนใช้น้ำมันไม่เยอะค่ะใช้นิดเดียวค่ะ ยายมนใช้น้ำมันหมูนะคะ นี่เห็นไหมคะ ถ้าเส้นเรานึ่งแล้วเอามาผัดเส้นจะไม่เป็นก้อนนะคะ ถ้าเกิดเราไม่นึ่งเรามาผัดกินนะเส้นมันชอบติดกันมันเป็นก้อนๆนะคะ อันนี้คือเป็นสูตรของบ้านยายมนเองนะคะยายมนทำราดหน้ายายมนก็ไม่ผัดนะคะยายมนเอามานึ่งคลุกซีอิ๊วแล้วก็นึ่งนะคะ นี่หน้าตาก็น่ารับประทานแล้วนะคะ เส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วใส่หมูค่ะใส่กะหล่ำปีนะ เส้นใหญ่ หน้าตาน่ารับทานไหมคะ สูตรบ้านยายมนเองเลยค่ะนี่นี่นี่
สุดท้ายเราก็เหยาะพริกไทยด้วยใช่ไหมยายมน
หอมฉุย ใส่ค่ะเดี๋ยวจะใส่พริกไทยค่ะบ้านไหนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะบางคนก็ไม่ชอบกินพริกไทยถ้าใครไม่ชอบกินพริกไทยก็ไม่ต้องใส่นะคะ
อืม แต่บ้าน
นี่บางทีเด็กกินอะไรกินคนไม่ชอบก็มี โอเคนะคะ นี่นี่นี่ หน้าตาน่ารับทานนะคะ อร่อยเลิศสูตรบ้านยายมนค่ะ ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ใส่หมูใส่กะหล่ำค่ะ โอเคนะคะ